เราปลูกบอนสีไปได้สักพักนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีฮองเฮานะคะ เพื่อนๆที่มิ้นได้ทำการเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขานะคะ เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ จากนั้นเนาะน้องเขาเนี่ยก็ได้มีการติดรากนะคะ ติดรากลำต้นก็เริ่มแข็งแรงละ เราก็จะมาบำรุงดูแลน้องเขานะคะเพื่อนๆเพราะว่า บอนสีต้นนี้นะคะ จะเป็นบอนสีพื้นบ้านบอนสีโบราณของเราทั่วไปเนาะมิ้นเนี่ยก็ได้ทำการเลี้ยงเขาไว้นอกตู้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็เลยจะมาบำรุงเขาด้วยการคุมหน้าดินของเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ก็จะทำให้น้องเขาเนี่ยไม่ทิ้งหัวไม่ทิ้งใบนั่นเองนะคะเพื่อนๆส่วนการคุมหน้าดินของเขานั้นมิ้นก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ใบมะขามหมักนะคะเพื่อนๆ ใบมะขามใบก้ามปูแล้วก็พวกเศษใบไม้ เราสามารถนำมาคุมน้องเขาได้นะคะ มิ้นก็จะคุมบริเวณ รอบๆขอบกระถางน้องเขาเลยเนาะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นใบมะขามนะคะ ในตัวใบมะขามเนี่ยก็จะช่วยกัดสีให้เขามีสีสวยงามสีแบบ สีเข้มเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราจะไม่ใส่เขาเยอะมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เขาเยอะมากเกินไปเนี่ยเวลาเราลดน้ำก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถระบายได้ดีนะคะ และเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่จะทำให้บอนสีฮองเฮาของเราเนี่ยมีใบที่สวยใบที่แบบว่าเข้มเด่นชัดนะคะ เพราะว่าบอนสีตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอหรือว่าใบน้องเขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยใบน้องเขาจะเป็นสีแดงเข้มสวยมากๆเลยนะคะมิ้นก็จะดูแลเขาเนี่ยในเรื่องของแสงแดดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบอนสีต้นนี้นะคะ จากที่มิ้นได้สังเกตเขาเนี่ยเขาจะชอบแสงแดดนะคะ ชอบแสงแดดลำไร แสงแดดประมาณ 50-70% นะคะ ตัวนี้จะช่วยได้มากๆเนาะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอลำต้นของน้องเขาจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจะมีลำต้นที่แข็งแรง มีสีที่สวยงามนะคะ ถ้าน้องเขาเนี่ยไม่ได้รับแสงแดดเลย ใบของเขาจะซีดจะเหลืองนั่นเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าน้องเขาเนี่ยอยู่ในที่ที่มีแสงแดดจัดมากเกินไป หรือว่าอาจจะเป็นแสงแดดโดยตรงเนี่ยจะทำให้ใบของน้องเขาไหม้ได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเนาะในการที่จะเลี้ยงบอนสีฮองเฮาเนี่ยให้เขามีใบที่สวยงามนะคะ เราก็ควรที่จะให้น้องเขาอยู่ในที่ที่มีแสงแดดลำไร แสงแดดแบบเพียงพอนั่นเองนะคะเพื่อนๆ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการดูแลเขาเนี่ยในช่วงหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ มินก็จะดูแลเขาในเรื่องของน้ำนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยเราควรรดน้ำให้เขาในช่วงตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ หน้าร้อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าบอนสีเขาจะไม่ชอบมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามาเลี้ยงเขานอกตู้แล้วเนี่ยก็เราก็ควรที่จะดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ มินก็จะรดน้ำเขาทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขาทิ้งใบเขาพักหัวนะคะ แล้วก็มีใบที่สวยๆแบบนี้ให้เราได้ชื่นชมนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นเคล็ดลับวิธีการดูแลบอนสีฮองเฮานะคะเพื่อนๆสำหรับท่านไหนเนี่ยที่เลี้ยงบอนสีฮองเฮาไว้นอกตู้ก็สามารถนำวิธีนี้ไปปรับใช้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ